สวัสดีค่ะ พบกับ Jitja DIY ค่ะ วันนี้ก็มาพร้อมกับความสวยของต้นไม้บอนสีกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาแกะกล่องบอนสีฮกหลงให้ดูค่ะ แบบฟอร์มกอนะคะว่าเขาจะแพ็คมาแบบไหนและสวยงามขนาดไหนนะคะ อันนี้ก็ได้แกะไปนิดนึงแล้ว เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ แกะแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย เขาแพ็คมาแบบนี้ โอ้ฟอร์มกอสวยเลยนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบบอนสีที่มีสีชมพูสวยๆก็ฮกหลงเลยค่ะ เป็นบอนสีที่เลี้ยงง่ายดูแลง่ายอีกชนิดหนึ่งนะคะ เมื่อแกะออกมาแล้วก็จะได้บอนสีฮกหลงสีชมพูเป็นพุ่มเป็นกอแบบนี้เลยค่ะ ราคาก็ 900 กว่าบาทนะคะ สุดคุ้มเลยค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบและกำลังมองหาบอนสีสวยๆสีชมพูก็แนะนำเลยค่ะ บอนสีฮกหลงค่ะ มีความสวยงามเลี้ยงง่ายดูแลง่ายค่ะ ลองสั่งซื้อหามาเลี้ยงมาปลูกดูค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
You go wrong.
Time goes by and I can't control.